อันนี้คือน้ำอะไรโคลาอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นอะไร เฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็คือเวลาเลิกเรียนของน้องนดลนะคะ พอดีก่อนกลับบ้าน อยากจะมาซื้อขนมก่อนกลับบ้านใช่ไหมครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อขนม จะไปไหนครับ อ๋อ ไปไหว้พระก่อน อ่ะไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ไปไหว้พระก่อน เดินขึ้นไปเลยครับ
นี่เขาลงไปอีก
ต้องลงไปอีกเหรอครับ เอาไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อน สาธุก่อนลูก สาธุ
Okay.
นี่นะคะ พระองค์ใหญ่มาก ค่ะ ข้างข้างข้างโรงเรียนน้องนดลก็จะเห็นสะพานภูมิพลนะคะ ติดริมแม่น้ำด้วยค่ะ
นี่นี่โรงเรียน
โรงเรียนอยู่ฝั่งนี้นะคะ อ๋อ โอเค แล้วตรงนี้มีอะไรไหมลูก อุ้ยเรือกำลังมาลูก ดูเรือไหมครับ แต่มันจะร้อนหน่อยนะ ดูครับ อ่ะไป
แต่ระวังเรือสาดน้ำใส่
ระวังเรือสาดน้ำใส่ <laughs> เอาไปอยู่ตรงร่มๆดูก็ได้ลูก เดี๋ยวค่อยซื้อขนมใช่ไหมครับ เอาตรงนี้ร่มๆ ตรงนี้ร่มๆเลย อ่ะตรงนี้ตรงนี้เดินมาอีกนิดนะครับ มันก็เย็น ห้ามเด็ดนะ ระวังหนามระวังหนาม เออ <laughs> นั่นเรืออยู่ไหน ไปดู ไหนเรือครับ โอ้โห เรือมานู่นแล้ว นี่บรรยากาศ สวยมากเลยค่ะ ผ่านภูมิพล อ่ะ ไม่มาสักทีอะลูก เฮ้ยไม่มาสักที นี่ค่ะ หลังจากดูเรือเสร็จแล้วนดลก็มาหาซื้อขนมกิน กินอะไรดีคะ ซื้ออะไรดีครับลูก ซื้ออะไรดีเอ่ย อ่ะเฟรนช์ฟรายนะคะ มาแวะซื้อเฟรนช์ฟรายหนึ่งอันไม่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 เขย่าค่ะ
เกลือซอสไหมคะ
เอาซอสไหมครับ เอาไหมครับลูก เอาซอสไหมครับ เอาเนาะ ซอสไปด้วย
เกลือไม่ใส่นะคะ
ไม่ใส่ค่ะ นี่ได้มาแล้วมาบ้างชูหน่อย อีกอันนึงอะครับ อันนี้คือน้ำอะไรโคลาอีกอันนึงอะครับ อีกอันนึงเป็นอะไร เฟรนช์ฟรายใช่ไหมครับ โอเค ได้ของครบแล้วกลับบ้านได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย